สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ Good Morning วันแรกของเราที่ประเทศ Netherlands ค่ะ มื้อเช้าของเราก็เป็นบุฟเฟ่ในโรงแรมนะคะ อาหารเช้าก็น่าจะหน้าตาคล้ายๆกันกับในประเทศไทยแหละ แต่ทีนี้ที่น่าสนใจแล้วก็จะเอามาให้เราดูเนี่ยไม่ใช่อาหารเช้าหรือว่าเครื่องดื่มอะไรในโรงแรม แต่ที่น่าสนใจก็คือด้านหลังของเราเนี่ยค่ะ คือเขาจัดสวนแนวตั้งค่ะ เพื่อตกแต่งพื้นที่ภายในห้องอาหารของโรงแรมนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าทีแรกเดินเข้ามาก็มองแบบว่าเอ้ยมันคือต้นไม้ต้นไม้ปลอม เนื่องจากว่าผิวใบของเขาเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างมันมาก แต่พอเดินเข้ามาดูใกล้ๆแล้วก็ลองจับใบดูก็คือมันเป็นต้นไม้จริงอะนะคะ ต้นไม้พวกนี้ค่ะ เป็นต้นไม้มาจากเมืองไทย ติ้งจำได้ด้วยว่าเป็นต้นไม้มาจากสวนติ้ง นี่นี่คุยอีกต่างหาก <laughs> อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นพลูบราซิลนะคะ เป็นพลูบราซิลด่าง ก็เป็นไม้ธรรมดาค่ะ ก็บอกแล้วติ้งเคยบอกว่าการใช้งานของไม้ทางแถบยุโรปค่ะ เขาไม่ได้ซื้อไม้แพงมาใช้งาน หรือว่าไม่ได้ซื้อไม้แพงมาตกแต่งนะคะ เขาซื้อไม้ที่สามารถเลี้ยงได้อยู่ได้ แล้วก็เป็นราคาที่มันเหมาะสมกับการที่เขาเขาจะจ่ายเพื่อตกแต่งบ้านของเขาอะค่ะ มีเฟิร์นเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้จากไทยทั้งนั้นเลยนะคะ เท่าที่เรามอง มีเฟิร์นพลาสติก เฟิร์นข้าหลวงค่ะ แล้วก็มีพวกฟิโลเดนดรอนนะคะ หรือเราเรียกว่าพลูบราซิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็อ่าเป็นพวกหญ้าหญ้าในไทยอะค่ะ เป็นพวกดอลลาร์อะไรแบบนั้นอะ คือไม้ก็ไม่ได้รู้จักหมดนะคะ มีอันนี้ก็คือต้นเอ่อวาสนาหรือ Song of India เนี่ยสักอย่างหนึ่ง คือทั้งหมดในนี้มันมีต้นไม้แบบว่าไม่ได้มากมาย ไม่ได้มากมายหลายชนิด แต่ว่าแต่ละชนิดคือเขาเข้ามาใช้เพื่อที่จะ decorate เอามาทำตกแต่งภายในอะนะคะ แล้วก็ด้านบนของเพดานนะคะ ก็คือช่องแสงที่เขาปล่อยให้แสงตามธรรมชาติอะค่ะลงมา อันนี้ด้านในก็ค่อนข้างจะอุ่นนิดนึง ตรงนี้ก็น่าจะสักประมาณ ยี่สิบ แต่ข้างนอกตอนนี้อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เนาะ ซึ่งถ้าถ้าอากาศประมาณนี้ค่ะ สิบ ปลายๆ หรือว่าอ่า ยี่สิบ ต้นๆอะไรก็คือถือว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ของเขา ซึ่งอากาศอบอุ่นค่ะ เราแอบมาดูวัสดุปลูกหรือว่าวิธีการปลูกของเขานะคะ ว่าเขาทำยังไง คือแบบอยากรู้มาก ไม่รู้เขาจะบ่นเราหรือเปล่านะ แต่ขอแหวกหน่อย อันนี้ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้เป็นโฟมค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับอิฐบล็อก แล้วก็มีกระบะยื่นออกมาเป็นโฟมเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปด้านใน แต่ทีนี้เราไม่สามารถเห็นด้านหลังของชิ้นนี้ได้ ว่าทำยังไงให้ระบบการเดินน้ำของเขาอะอ่าระบายน้ำของเขาว่ามันระบายแบบไหนได้ วัสดุปลูกของเขาก็เป็นลักษณะของพี sphagnum moss ค่ะ แล้วก็มีเพอร์ไลท์ ก็ปลูกค่อนข้างแห้งๆอะนะ เพราะว่าอย่างว่าแหละค่ะ ไม้อันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้กินน้ำเยอะ แล้วมันก็อยู่ในร่มใช่ไหมคะ อย่างที่ติ้งบอกว่ารับวัสดุที่มันค่อนข้างเก็บความชื้นได้ แต่ว่าระบายน้ำได้ดีแค่นั้นเอง แค่วัสดุปลูกชื้นๆมันก็อยู่ได้แล้วอะ เดี๋ยวแอบเห็นตัวล็อกตรงนี้ค่ะ เขาเป็นตัวล็อกแต่ละชิ้นเพื่อให้มันติดกันนะคะ เนี่ยไอ้กล่องนี้กล่องโฟมที่เมื่อกี้นี้เป็นวัสดุ เป็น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 ไอ้ตัวกระถางปลูกอะค่ะก็จะล็อกเป็นช่วงๆอะค่ะ สามบล็อกหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งล็อกอันนึงอะค่ะ อ่ะตรงนี้มองแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ซ่อนระบบการเดนน้ำค่ะน้ำจะไหลจากด้านหลังแล้วก็เดนตัวนี้จะมีปั๊มมีปลั๊กไฟค่ะ เนี่ยค่ะแอบดูได้เท่านี้จริงๆค่ะไม่สามารถไปแกะหรือเปิดของเขาให้พวกเราดูได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่แบบว่าพี่ติ้งพยายามจะเก็บรายละเอียดเท่าที่เราจะมองเห็นได้แล้วก็มันเป็นอาจจะเป็นไอเดียง่ายๆสำหรับพวกเราหรือว่าใครๆบางคนที่อาจจะอยากจะเริ่มทำสวนแนวตั้งหรือเอาไป decorate ตกแต่งใช้งานหรือว่าอาจจะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่พี่ติ้งเคยแนะนำไปว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะในการที่จะเอาต้นไม้พวกนี้เอามาใช้งานแล้วก็เอามาเพิ่มมูลค่าของมันได้ค่ะค่ะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยว เราจะออกไปจากโรงแรมนะคะไปสถานที่ดูงานของเราค่ะก็คือ เค พี Holland ค่ะเกี่ยวกับ พืชผลที่มันเป็นลักษณะของไม้ดอกที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรจัดให้เราไปดูงานต่อค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้พี่ติ้งอยู่ที่ เมืองนาวแว็กนะคะกับอ่า Nursery ชื่อ เค พี Holland ค่ะเจ้าของเขาเดินนำเราไปด้านหน้าค่ะเพื่อที่เราอ่ะจะเข้าไปดูด้านในโรงเรือนนะคะของ เค พี Holland ว่าการทำงานของเขาหรือผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะมีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะคะของ เค พี Holland ค่ะ เรา สิ่งที่น่าสนใจที่นี่นะคะสำหรับตัวติ้งเองติ้งอยากดูมันมาดูนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีหรือว่า ตัวโรงเรือนค่ะสิ่งใดๆต่างๆที่เป็นลักษณะของเครื่องทุ่นแรงในในการทำงานนะคะซึ่งเป็นความน่าสนใจสำหรับเรามาก Everything นี้กระตุกหมดเลยนะคะกระตุก <laughs> โอเค อันนี้เป็น ด้านในโรงเรือนค่ะ ด้านนี้นะคะด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ของต้นไม้ค่ะพ่อแม่พันธุ์ของต้นไม้นะคะเจ้าของเขาก็บอกว่าเขาก็คัดเลือกสายพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นลักษณะเด่นที่มีความเหมาะสมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เอาไว้นะคะเขาก็จะเอาไว้สำหรับเป็นบรีดเอาไว้ผสมพันธุ์ค่ะ ลักษณะเด่นที่เขาต้องการเนี่ยนะคะเมื่อเอามาผสมแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางนู้น เขาบอกเราว่าสิ่งที่เขาต้องการและว่าแล้วก็คัดเลือกนะคะจากหลายๆหมื่นเมล็ดค่ะเขาก็จะคัดให้มันเหลือเป็นหลักพันเมล็ดและก็หลักคัดลงมาให้เหลือหลักร้อยเมล็ดค่ะเราก็ถามเขาว่าอะไรที่เป็นคุณลักษณะที่เขาต้องการในการที่เขาจะคัดเลือกสายพันธุ์พวกนั้นเก็บเอาไว้คุณสมบัติเหล่านั้นก็คือหนึ่งมีลักษณะดอกที่ใหญ่มีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็รวดเร็ว มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทนต่อโรค โดยการที่การทนต่อโรคเนี่ยก็คือหมายความว่าทนต่อโรคโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้สารเคมีมากนะคะลดการใช้สารเคมีดูแลง่ายและตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าทั่วโลกด้วยค่ะนอกจากนั้นก็ยังมี shelf life ก็คือการใช้งานที่ ได้ยาวนานนะคะซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ลูกค้าต้องการอะไรที่ลูกค้าต้องการนั่นเป็นสิ่งที่เขาสามารถขายได้ค่ะอ่าอันด้านนี้นะคะเมื่อกี้นี้เขาบอกเราอ่าตัวนี้ติ้งไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษคืออะไรเป็น succulent กลุ่มหนึ่งแหละอ่าเราก็เรียกว่ากุหลาบหินค่ะเขาก็มีการผสมสายพันธุ์นะคะด้านนู้นคือก็จะเป็นห้องที่เขา กันเอาไว้เพื่อที่จะเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์ของกุหลาบหินค่ะเมื่อผสมเสร็จแล้วเขาจะเข้าไปเก็บมันไว้ต้นที่ผสมแล้วเนี่ยนะคะเก็บมันไว้ในเต็นท์พลาสติกค่ะเพื่อที่จะป้องกันการผสมซ้อนค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนจากเมล็ดที่เขาผสมได้เขาก็เพาะขึ้นมาแล้วก็เอามาเลี้ยงเพื่อที่จะมาคัดเลือกค่ะพวกนี้เป็นพืชที่ยังไม่ได้ถูกคัดเลือกนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะคัดเลือกมาเรื่อยๆหลักเกณฑ์ของการคัดเลือกก็คือคุณสมบัติอย่างที่ติ้งบอกไปค่ะ สี่ห้า ประการที่มีคุณสมบัติเด่นเป็นที่สิ่งที่ดีที่สุดของไม้ชนิดนี้สำหรับเขาอะนะคะเมื่อคัดเลือกเสร็จแล้วเขาค่อยเอามาขยายพันธุ์เพื่อจะทำการจำหน่ายต่อค่ะเราต้องไปแล้วค่ะอันนี้ค่ะเราเริ่มมาจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่อันนี้คนไทยสามารถทำได้นะคะฟาร์มใหญ่ๆเขาก็ทำกันเหมือนกันก็คือด้านนี้ก็คือเป็นการที่นำวัสดุปลูกหลายๆชนิดนะคะเข้ามาผสมแล้วก็ตีนะเข้ามาใส่ลงมาแล้วก็ตี mix ผสมกันของเขาก็จะใช้เป็น sphagnum moss อ๋อขอโทษค่ะเป็นเป็น peat moss ค่ะกับเพอร์ไลท์นะคะเพื่อสร้างความโปร่งแล้วก็อุ้มน้ำ ได้ในขณะเดียวกันนะคะทั้งระบายน้ำแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมี การเติมวัสดุปลูกลงในกระถางแล้วก็เลื่อนมาตามรางที่มันเป็นสายงานแบบนี้นะคะนี่วันนี้มันเป็นวันหยุดของเขาค่ะมันไม่ได้ทำงานค่ะเราก็เลยไม่เห็นเวลาเครื่องจักรมันเดินนะคะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะกับ เค พี Holland นะคะ เรามาอีกฟาร์มหนึ่งค่ะเรานั่งรถมาอยู่ไม่ไกลกันค่ะแต่ว่าน่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนพอสมควรเหมือนกันเขาก็เลยให้เราขึ้นรถมานะคะเดินทางต่อมาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในค่ะเพื่อนๆในทีมในกลุ่มเราเข้าไปแล้วนะคะไป ด้านหลังตรงนี้นะคะที่เราพาเข้ามาดูนะคะน่าจะเป็นโรงงานที่ทำ packaging หรือก็บรรจุภัณฑ์ของต้นไม้ค่ะเป็นลักษณะของการใช้เครื่องจักรทั้งหมดเลยค่ะเป็นรางเลื่อน ตามสายพานมาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่เขาจะได้ประหยัดแรงงานค่ะขั้นตอนของการทำงานก็คือจะใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยมากๆค่ะเดี๋ยวเราดูค่ะ ค่อยๆค่อยๆดูไล่ไปเรื่อยๆนะคะไปค่ะ อันนี้อย่างที่อย่างที่พี่ติ้งเคยบอกค่ะว่าเขาใช้พลาสติกเนี่ย wrap ค่ะ wrap shelf wrap shelf เพื่อหนึ่งก็คือป้องกันผลิตภัณฑ์ค่ะจากลมนะแล้วก็ป้องกันการกระแทก รวมทั้งรักษาความชื้นภายในของของต้นไม้นะคะ shelf ต้นไม้ด้วย ถ้าสมมติว่าเราเปิด shelf อันนี้ออกมาโล่งๆใช่ไหมคะพอเวลามันออกไปอยู่นอกโรงเรือนหรือการเดินทางนะคะ เมื่อปะทะกับลมหรืออากาศหนาวหรืออ่าความไม่เหมาะสมของบรรยากาศภายนอกอะค่ะ ตัวนี้ก็สามารถช่วย protect ต้นไม้ได้ดีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกต้นไม้ที่มันไหลเลื่อนมาตามทางนะคะ แล้วก็การสั่งออเดอร์นะคะ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ทุกอย่างเป็น automatic หมดค่ะ เมื่อเข้ามาใน shelf แล้วนะคะ ก็จะมีใบอ่าเหมือนกับใบออเดอร์นะคะ เป็นใบออเดอร์ เป็นใบอินวอยอะไรแบบนี้นะคะ มีจำนวนแล้วก็ชนิดสายพันธุ์นะคะ แล้วก็อ่าราคาใด ๆ ก็แล้วแต่อยู่ในนี้เรียบร้อยค่ะ สามารถ recheck ได้อีกรอบหนึ่งค่ะรางเลื่อนนี้นะคะ ด้านบนนะคะ คือเป็นการที่เขาสามารถแยกไซส์กระถางผลิตต้นไม้นะคะ ใน สอง ไซส์ก็คือเป็นไซส์ เจ็ด เซนกับไซส์ สิบสอง เซนค่ะ แต่ละรางก็คือจะแยกว่าต้นไม้ไซส์นี้จะอยู่รางนี้ ต้นไม้ไซส์นี้จะอยู่รางนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปใน สอง บริษัทค่ะ ค่ะ อันนี้คือ packaging นะคะ เขาก็จะขายเป็นเซตแบบนี้ค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ก็จะส่งไปเป็นตะกร้าเป็น packaging แบบนี้ค่ะ พี่ติ้งว่าเป็นไอเดียที่น่ารักนะคะ แต่ว่ามันก็เราสามารถเอาไปพัฒนากับงานของคนไทยได้ค่ะ ถ้าหากว่าเจ้าพลาสติกนี้นะคะ เป็นเจ้าตะกร้าสานสวยๆนะคะ เป็นงานโอท็อปซึ่งมันก็สามารถทำให้อ่าเพิ่มมูลค่าของต้นไม้ได้ด้วย คราวนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนค่ะ ด้านบนนี้เขาก็จะเป็นรางเลื่อนที่เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเขาจะอ่าวางต้นไม้เพื่อที่จะแยกขนาดของต้นไม้ตามออเดอร์ที่เขาได้รับคำสั่งซื้อมานะคะ อันนี้ค่ะสิ่งที่control size ของ pot นะคะ ตัวนี้เป็นตัวบังคับค่ะ ไม่ให้ตัว pot มันขยับค่ะ เดี๋ยวเราไปขยับมองข้างนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นตัวที่ล็อกพอดีกับไซส์กระถางเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือก็จะเลื่อนไปตามรางนะคะ สายพานเส้นนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เส้นนี้ก็จะเป็นสีชมพู เส้นนู้นก็จะเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งมันก็จะได้รับคำสั่งจากระบบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เลื่อนไปตามออเดอร์ที่เขาได้รับคำสั่งซื้อมานะคะ รางชั้นบนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไซส์กระถางถ้าบ้านเราเรียกเป็นนิ้วเนาะบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วค่ะ แต่ว่าอันนี้รางด้านบน เรามองทะลุลงไปรางด้านล่างเห็นไหมคะพี่ติ้งน้องนุ่นช่วยซูมลงไปนะคะรางด้านล่างจะเป็นอีกชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นไซส์กระถางอยู่ประมาณไซส์ห้านิ้วค่ะ ไซส์สี่นิ้วถึงห้านิ้วนะคะรางด้านล่าง ซึ่งมันจะแยกเป็นชั้น ชั้นบนเป็นไซส์เล็ก ชั้นล่างเป็นกระถางไซส์ใหญ่ ซึ่งเมื่อกี้ที่พี่ติ้งบอกไปแล้วว่าเขาผลิตต้นไม้สอง สองไซส์เท่านั้นนะคะ อังเงยหน้าขึ้นมามองหลังคาค่ะ หลังคาของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นระบบเปิดปิดค่ะ เปิดปิดกันแสงได้กันกันลมได้นะคะ อ่าถ้าหากว่าเขาต้องการลมเขาก็จะเปิดค่ะ ใช้ระบบควบคุมแบบ automatic ค่ะ เป็นตัวเฟืองนะคะ ควบคุม ซึ่งเราลองสังเกตดูค่ะว่าทำไมเขาถึงต้องลงทุนมากกว่าบ้านเรามากๆ เนื่องจากสภาพแวดล้อมของเขาค่ะ มันไม่ได้เอื้ออำนวยแล้วก็เหมาะสมได้เท่าบ้านเรา แต่ว่ามันก็มีข้อดีของการลงทุนนี้ก็คือว่ามันจะทำให้การควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมสภาพแวดล้อมที่มัน stable คงที่นะคะ มันก็จะสามารถควบคุมผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างดีเช่นกันค่ะ ทุกอย่างในที่นี้นะคะพี่ติ้งมองแล้วเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่แบบว่ามหาศาลล้าน หลายล้านมาก หลายร้อยล้านมากนะคะ เพราะงั้นเราอ่าเอามาเป็นไอเดีย พี่ติ้งพยายามจะเน้นย้ำนะคะ เราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีต้นทุนเยอะขนาดนี้ เราทำแบบนี้ไม่ได้ จริงๆแล้วอ่ะเราเอามาเป็นไอเดีย แล้วก็พี่ติ้งจะย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า เอามาปรับใช้ให้มันเหมาะกับเรา อะไรที่เราคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะคะ ไม่ต้องก๊อปปี้ค่ะ แค่เอามาปรับใช้เท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะเมื่อกี้เขาเจ้าของเขาอธิบายให้เราฟังค่ะ ว่าตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องถ่ายรูปค่ะ เครื่องถ่ายรูปนี่นะคะก็จะ คัดแยกต้นไม้ค่ะที่มาจากด้านในเนี่ยนะคะ มาตามสายพานค่ะ เครื่องถ่ายรูปเนี่ยนะคะ ก็คือจะเอามาสแกนไซส์ขนาดของต้นไม้สีของดอกไม้ แล้วก็ดูว่าดอกของดอกไม้เนี่ยบานหรือยังก็เหมือนกับว่า ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นประเทศไทยนะคะ ก็จะใช้คนเนี่ยแหละค่ะเหมือนกับคนงานของพี่ติ้งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะคัดดูว่าเหมือนกับเป็นคนเลือกต้นไม้ เป็นคนคัดต้นไม้ว่าต้นไม้เนี่ย ใช้ได้ไหม เครื่องของเขาเนี่ยนะคะ เขาจะใช้ระบบเทคโนโลยีที่เขาใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหมดค่ะ ด้านนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้เขาชี้ให้เราดูว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สามารถเก็บข้อมูลของต้นไม้ค่ะ เมื่อต้นไม้ pot ของกระถางใส่ไว้อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ อ่าข้อมูลต่างๆ ก็เหมือนกับว่าเป็นการบันทึก รายละเอียดต่างๆ ค่ะ อยู่ที่จานรองชิ้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องตามเข้าไปแล้วค่ะ ไม่รู้จะออกได้ปะเขาล็อกปิดประตูล็อกมาไว้ตรงนี้แล้ว โอเค อันนี้ค่ะ เป็นด้านในนะคะ โรงเรือนของเขาอีกโซนหนึ่งค่ะ พี่ติ้งสังเกตดูว่าเขาจะปลูกพวกหนักพวกกุหลาบหินมากๆเลยนะ เขาบอกว่าเขาขายได้วันหนึ่งประมาณแสนกว่ากระถางค่ะ ทุกวันถ้าเราคิดเป็นตังค์ว่าเขาขายแค่กระถางละหนึ่งบาทนะไอ้ขอโทษกำไรกระถางละบาทเนี่ยวันละแสนเดือนละสามสิบล้านมาแล้วค่ะ อันนี้สมองแล่นเลยค่ะเวลาคิดตังค์ เจ้าตัวนี้นะคะพี่ติ้งคิดเอาเองนะ เพราะว่าเขาไม่ได้อธิบายให้เราฟัง อ่ามันน่าจะเลื่อนมาตามรางแบบนี้ แล้วตัวเขาเองก็จะเหมือนกับว่าสามารถย้าย ตัวถาดที่วางต้นไม้อะค่ะ อุ๊ย อะไรวะมึง <laughs> ตัวถาดที่มันวางต้นไม้เนี่ยนะคะ สามารถยกได้ขยับได้ค่ะ นี่คือการจัดวางระบบนะคะในการบริหารจัดการของเขาค่ะ ด้านบนนี้พี่ติ้งไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ดูว่าด้านล่างนะคะ เขาเปิดระบบน้ำเพื่อให้ความชื้นภายในโรงเรือนอยู่นะคะ แล้วก็มีพัดลม พัดลมดูดอากาศค่ะ เมื่อกี้เราเข้าใจถูกต้องแล้วนะคะ มันจะมีหุ่นยนต์ตรงเจ้าตัวยักษ์ใหญ่สีฟ้านั่นนะคะ ก็จะเป็นตัวที่จะยกพาเลทนะคะ ของต้นไม้ค่ะ เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในช่วงเวลาไหนนะคะ อายุที่มันจะต้องอยู่ใน area ไหนที่เขาจะแยก area แยกโซนให้ต้นไม้อยู่เลยค่ะ area นี้ก็คือเป็น area ที่เป็นต้นไม้พร้อมขายแล้วค่ะ ก็จะอยู่โซนนี้ก็จะใช้เจ้าหุ่นยนต์ตัวยักษ์นะคะ ยกทั้งพาเลทออกไปเพื่อไปตามสายพานในการ packing บรรจุค่ะ หลังจากนั้นก็จะพื้นที่ก็จะว่างใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเซตต้นไม้ต่อไปค่ะ ที่สำหรับจะขายในเวลาถัดไปนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่แทนที่ค่ะ เขาจะมีการย้ายไปเป็นเป็นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เขาวางแผนการทำงานนะคะ เป็นโซนเป็น area เพื่อที่จะง่ายในการจัดการในการทำงานนะคะ ส่วนด้านบนท่อขาวค่ะเมื่อกี้นี้เราก็สงสัยว่ามันคืออะไรค่ะ ตัวนี้คือเป็นท่อน้ำร้อนค่ะ ซึ่งเขาเจาะน้ำร้อนจากใต้ดินนะคะ ลงไปลึกถึง สี่ กิโลเมตรค่ะ เพื่อที่จะทำความอุ่นให้กับโรงเรือนค่ะ แล้วก็เขาก็จะฉีดพ่นเจ้าตัวสเปรย์นะคะ เรียกว่า micro spray เป็นละอองน้ำเล็กๆค่ะ ก็สงสัยว่าเพื่อทำอะไรเขาก็เขาก็บอกว่าเพื่อที่จะสร้างความชื้นในอากาศค่ะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าความชื้นในอากาศมันต่ำเนี่ยนะคะ เจ้าดอกไม้ที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ยแหละค่ะ คุณภาพมันก็จะไม่ได้ค่ะ ดอกมันก็จะเหี่ยวดอกมันก็จะแฟบค่ะแม้กระทั่งเขาจะเป็นกุหลาบหินหรือเป็นซักคูเลนต์ที่มันเป็นลักษณะไม้อวบน้ำมันก็ยังจะต้องการความชื้นค่ะ เพราะว่าอากาศในนี้มันค่อนข้างร้อนอบอ้าวแล้วก็แห้งณวันนี้ที่พี่ติ้งยืนอยู่นะคะ แต่ถ้าเวลาหน้าหนาวก็คิดว่าน่าจะเป็นเย็นแล้วก็แห้งเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ด้านในเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำเวลามากๆเลยค่ะ เนื่องจากใช้เวลาในวันหยุดของเจ้าของเขาค่ะ เราก็ขออนุญาตมาได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ แค่นี้เขาก็แบบว่าเอ็นดูเรามากแล้วนะคะ จบที่นี่ค่ะ เค พี Holland ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปต่อตอนบ่ายค่ะ ไปค่ะ